ก็นึกว่าเสือที่แท้เป็นแมว
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับจ๊ะโอ๋ ตะลุยเกษตรอีกแล้วค่ะ ค่ะมื้อนี้จ๊ะโอ๋มาเฮ็ดตะไคร้นะคะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะ เราจะพาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดตะไคร้ แบบใส่ คีมค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่านี่จ๊ะโอ๋ใส่มีด เคยลงไปแล้วนะคะเนาะ แล้วมื้อนี้พาไปเบิ่งการเฮ็ดตะไคร้ แบบ
เขาซ้อผัวหน่อย
ใส่ครีมนะคะ พี่น้องค่ะ
เขาซ้อผัวหรือตัวอี
นี่ค่ะก่อตะไคร้ ปลูกตอนเดือนพฤศจิกา63ปีที่แล้วค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มาเบิงวิธีการ เฮ็ดตะไคร้ตัดแต่ง รากใบตะไคร้โดยใส่ครีมนะคะ
ใส่ครีม
นี่ค่ะ
ใส่ผู้สูงอายุ
นี่ค่ะ สู่ขนาดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ วิธีการ ตัดแต่ง นะคะ เบิงไกลๆค่ะ เนี่ยคนตัดออก นี่ก็คือตะไคร้ที่เฮาทำการโบะแล้วนะคะ ตัดราก ทำการตัดใบออก นะคะ เป็นสเปกตะไคร้สันค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ สวยงามขนาดนี่ค่ะ ตาเพิ่นก็ใส่
ใส่กระสอบ
กระสอบไว้นะคะ
รุ่นของป้าเพนตัว
เอาส่งไปเป็นหน้าปกอ่ะ
เออ
ปกครับ
เนี่ยวิธีตัดแต่ง โดยคีม
อืม
กึบ
อืม
สวยงาม
อืม อืม
นี่แหละค่ะ เป็นวิธีการตัดแต่ง ตะไคร้ โดยการ ใส่คีม ในการตัดแต่ง รากกับใบนะคะ พี่น้อง เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ของวัยอาวุโส
ซื้ออย่าง
นะคะ <laughs> เพิ่นใส่มาแล้วหลายปีค่ะพี่น้อง เพิ่นถนัดในเรื่องของการใส่คีมเนาะ ที่แรกเพิ่นก็ตัดราก แล้วก็ทำการ ตัดใบตะไคร้ ออกมานะคะบ่มีกาบจักกาบค่ะพี่น้องค่ะ
ดีก็ไม่จีดีเหรอ
ค่ะนี่แหละค่ะ เป็นวิธีง่ายๆของการใส่คีม รวดเร็ว นะคะพี่น้อง
ตั้งแต่6 โมงเช้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้700 โลนะคะ
เออ
นี่ค่ะ การตัดแต่งโดยใส่คีม งามขนาดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศสวนตะไคร้นะคะ พี่น้องค่ะ นี่ บริเวณนี้คือตัดใบแล้วนะคะ มื้อนี้เฮ็ด700โลค่ะพี่น้อง มี พนักงานอาวุโส <laughs> อยู่หาคน เบิ่งเลยค่ะว่า700โลนี่ จิแล้วจักโมงนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการตัดแต่งโดยมีดนะคะ อันนี้มือโปรชแนล อายุงานประมาณ20กว่าปีค่ะพี่น้อง อยู่กับตะไคร่มาแล้ว20ปี มีเงินเก็บ หลายแล้วค่ะพี่น้องคะ อาวุโส มีเงินจากการเฮ็ด ตัดแต่งตะไคร่นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ บรรยากาศการเฮ็ดตะไคร้จะโอออกมาฝากนะคะ พี่น้องคะ บรรยากาศการ เฮ็ดตะไคร่นะคะ พี่น้อง โอ้ลมมาแล้ว ดีใจแห้งหลายพี่น้องคะมีลมมา ชีวิตเกษตรกรนะคะ พี่น้อง มีฝนก็ดีใจ มีลมก็มีแห้งแห้งหลายค่ะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ จะโอเอาบรรยากาศการตัดตะไคร้ มาฝากพี่ฝากน้องนะคะ พี่น้องคะ เอามือนี่คืมน้อมมองบ่เห็น ไอ้ดอยสุเทพ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้จะโอมองนี้จะโอนั่งนะคะ ค่ะ จะโอก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พี่น้องคะเจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ